ดิฉันนางสาวเฉลิมพร กุมภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังน้ำขาว ขอนำเสนอนวัตกรรม รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ด้วยนวัตกรรม Three Levels for Read and Write นวัตกรรมนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในโรงเรียนวังน้ำขาว เป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพ ด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนทั้งระบบ สอดคล้องกับธรรมชาติและศักยภาพของผู้เรียน ตั้งแต่ระดับประถมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง Level Beginner เป็นระดับของนวัตกรรมที่ใช้สำหรับกลุ่มเด็กปฐมวัย ดำเนินการโดยใช้โครงการหนึ่งโครงการ แบ่งออกเป็นสองกิจกรรมดังนี้ โครงการจัดประสบการณ์เตรียมความพร้อมระดับปฐมวัย ซึ่งประกอบไปด้วย บี กิจกรรมหนังสือเล่มยักษ์ บี สอง กิจกรรม สิบสาม เส้นพื้นฐานแสนสนุก สอง Level Intermediate เป็นระดับของนวัตกรรมที่ใช้สำหรับกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดำเนินการโดยโครงการหนึ่งโครงการ แบ่งออกเป็นสามกิจกรรมดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน ไอ หนึ่ง กิจกรรมอ่านการอ่านและการเขียนคำคล้องจอง ไอ สอง กิจกรรมเขียนสวยด้วยมือเรา ไอ สาม กิจกรรมเขียนสื่อสารเข้าใจ สาม Level Advanced เป็นระดับของนวัตกรรมที่ใช้สำหรับกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ดำเนินการโดยใช้โครงการหนึ่งโครงการ แบ่งออกเป็นสามกิจกรรมดังนี้ โครงการความสามารถการอ่านและการเขียนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอ หนึ่ง กิจกรรม ร้อยแก้ว ร้อยกรอง ทำนองเสนาะ เอ สอง กิจกรรมวรรณคดี วรรณกรรม สำคัญในการอ่านและการเขียน เอ สาม กิจกรรมนิทรรศการ แสดงผลงาน การอ่านและการเขียนโรงเรียนเรา ผลที่ได้จากนวัตกรรมดังกล่าว หนึ่ง เด็กปฐมวัยมีความพร้อมด้านการอ่านและการเขียน สอง เรียนระดับชั้นประถมศึกษา มีทักษะด้านการอ่านและการเขียน สามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สาม โรงเรียนมีนวัตกรรมให้ครู ทุกระดับชั้นได้ใช้เพื่อยกระดับความสามารถการอ่านและการเขียนของนักเรียน ผู้จัดทำหวังว่านวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ด้วยนวัตกรรม Three Levels for Read and Write จะเป็นประโยชน์กับการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยสำหรับผู้เรียนในระดับประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ขอบคุณค่ะ